สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดจากบทความหนึ่งชื่อว่าฝึกสมองคิดสร้างสรรค์ ลองทำสิ่งใหม่ครับ ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมพัฒนาสมอง สามสิบ วันเลยนะเอ่อแล้วเราจะเน้นไปที่เนื้อหาของวันที่ สิบห้า ครับ คือลองทำสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะเรื่องนี้
ใช่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ คือเราจะมาทำความเข้าใจกันจริง ๆ ว่าทำไมการที่เราลองก้าวออกจากเส้นทางเดิมๆที่คุ้นเคย หรือที่เรียกกันติดปากว่า comfort zone เนี่ย แล้วลองไปทำอะไรที่ไม่คุ้นเคยดูบ้างทำไมมันถึงเป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลยที่จะช่วยปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ทำให้สมองเรามันเอ่อยืดหยุ่นขึ้นได้จริงๆ
อืม
แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากโปรแกรมที่ว่านี้แหละครับ ซึ่งเขาจะเน้นการลงมือทำจริง มีตัวอย่าง มีเรื่องเล่าให้เห็นภาพชัดเจน ไม่ใช่แค่ทฤษฎีอย่างเดียว
ดีเลยค่ะ จะได้เห็นภาพตามไปด้วย
ครับผม เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นเลยก็คือคำถามง่าย ๆ เลยครับว่าทำไมเราต้องลองทำสิ่งใหม่ด้วยล่ะ คือแนวคิดหลักของวันที่ สิบห้า เนี่ย เหมือนกับว่าเป็นการตั้งใจเขย่าสมองเราให้ตื่นตัวครับ
เขย่าสมองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ให้มันหลุดออกจากความเคยชิน จากกิจวัตรเดิมๆที่เราทำจนเป็นอัตโนมัติไปแล้ว เพื่อเปิดพื้นที่ว่างๆให้ความคิดสร้างสรรค์มันได้ทำงานบ้าง ในบทความเขาก็ชี้ประโยชน์ไว้หลายอย่างเลยนะ อย่างแรกเลยคือมันช่วยทลายกำแพงของกิจวัตรเดิมๆครับ
อ่าฮะ
คือสมองที่มันเคยชินกับรูปแบบเดิมๆเนี่ย ก็จะถูกกระตุ้นในมุมใหม่ๆบ้าง สอง คือมันช่วยสร้างเส้นทางเชื่อมต่อใหม่ๆ ในสมอง
อืม อันนี้น่าสนใจ
ครับ เพราะทุกครั้งที่เราเรียนรู้หรือเจอประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ สมองเรามันก็จะปรับตัวสร้างการเชื่อมต่อใหม่ขึ้นมา สาม คือเพิ่มความยืดหยุ่นทางความคิดทำให้เราเปิดรับมุมมองใหม่ ๆ ได้ดีขึ้น ปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆ ได้เก่งขึ้น แล้วก็ข้อสุดท้ายคือ สร้างความกล้าและความมั่นใจขึ้นมาด้วยครับ เพราะเราได้พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นแล้วว่า เฮ้ย เราก็กล้าที่จะลอง กล้าที่จะเจออะไรที่ไม่แน่นอนได้เหมือนกัน
ประเด็นเรื่องสมองกับความคุ้นเคยนี่จริง ๆ มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อยู่นะคะ
อ๋อครับ
คือโดยธรรมชาติแล้วสมองเราเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ใช้พลังงานน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันก็เลยชอบทำอะไรที่คุ้นเคย เพราะมันไม่ต้องคิดเยอะไงคะ ไม่ต้องใช้ทรัพยากรมาก
เหมือนเป็นทางลัดของสมอง
ใช่เลยค่ะ แต่ข้อเสียก็คือ การที่เราติดอยู่ในร่องเดิมๆแบบนี้แหละ มันค่อยๆจำกัดกรอบความคิดเราจำกัดศักยภาพของเราไปโดยไม่รู้ตัวเลย เหมือนเราขับรถเส้นทางเดิมทุกวันจนแบบ ลืมไปแล้วว่า เอ๊ะ มันมีทางอื่นอีกนะ ที่อาจจะวิวสวยกว่า หรืออาจจะท้าทายกว่าก็ได้ อะไรแบบนี้ค่ะ
เห็นภาพเลยครับ
แล้วสิ่งที่น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ คือกลไกที่มันเกิดขึ้นในสมองเราตอนที่เราลองทำสิ่งใหม่ ๆ อย่างแรกเลยที่สำคัญมากคือเรื่อง neuroplasticity ค่ะ หรือที่เรียกว่าความยืดหยุ่นของสมอง
Neuroplasticity
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ สมองเรามันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดชีวิตเลยนะ ไม่ใช่แค่ตอนเด็กๆ พอเราเจอสิ่งใหม่ๆ เข้าไปเนี่ย มันจะไปกระตุ้นให้เกิด neurogenesis
Neurogenesis
ค่ะ คือการสร้างเซลล์สมองใหม่ๆ ขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ยังไปช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของการเชื่อมต่อเดิมที่มีอยู่หรือที่เรียกว่า synaptic plasticity ด้วยค่ะ
โห สร้างเซลล์ใหม่เสริมของเก่า
ลองนึกภาพเหมือนกับการที่เราไปอัปเกรดระบบสายไฟในสมองของเรา ให้มันนำส่งข้อมูลได้ดีขึ้นเร็วขึ้น
อ๋อ ครับครับ
ผลลัพธ์ก็คือ สมองเราก็จะเก่งขึ้นในการเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวค่ะ
ที่บอกว่าสมองสร้างการเชื่อมต่อใหม่หรือว่าอัปเกรดสายไฟเนี่ยเอ่อมันเกิดขึ้นได้จริงจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆอย่างที่บทความยกตัวอย่างเลยเหรอครับ เช่น แค่ลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้าน หรือว่าลองใช้มืออีกข้างแปรงฟันเนี่ยนะ มันดูเล็กน้อยมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆนะคะ แต่มันคือความไม่คุ้นเคยสำหรับสมองค่ะ กิจกรรมง่ายๆ อย่างเช่น การลองใช้มือข้างที่ไม่ถนัดเนี่ย มันเหมือนบังคับให้สมองต้องทำงานในรูปแบบที่ต่างออกไปเลยนะคะ มันไปกระตุ้นสมองซีกตรงข้ามให้ทำงาน หรืออย่างการเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้าน ก็ทำให้สมองต้องประมวลผลข้อมูลใหม่ๆ ทั้งภาพ เสียง สภาพแวดล้อมรอบตัวที่เปลี่ยนไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ มันอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหญ่โตอะไรในทันทีหรอกค่ะ แต่มันคือการออกกำลังกายให้กับเซลล์สมอง แล้วก็จุดเชื่อมต่อเหล่านั้นทำให้มันตื่นตัว แล้วก็พร้อมรับมือกับสิ่งใหม่ ๆ ที่อาจจะใหญ่ขึ้น ท้าทายขึ้นได้ในอนาคตค่ะ
เป็นการ warm up สมองสินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องจากเรื่องกลไกสมองนะคะ ประโยชน์ข้อต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การลองทำสิ่งใหม่เนี่ย มันช่วยขยายคลังข้อมูลและมุมมองของเราให้กว้างขึ้น ลองนึกภาพว่าสมองเราเป็นเหมือนห้องสมุดส่วนตัวนะคะ
ครับ
ยิ่งเราอ่านหนังสือหลากหลายประเภทมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีวัตถุดิบเยอะขึ้นเท่านั้นที่จะเอามาใช้คิดวิเคราะห์ หรือว่าสร้างสรรค์เรื่องใหม่ ๆ การมีประสบการณ์ที่หลากหลายก็เหมือนกับการที่เราเพิ่มหนังสือเล่มใหม่ ๆ เข้าไปในสมองเราเรื่อยๆ ค่ะทำให้เรามีจุดเชื่อมโยงความคิดที่แบบคาดไม่ถึงมากขึ้น ซึ่งนี่แหละค่ะคือหัวใจสำคัญของการคิดสร้างสรรค์เลย คือการเชื่อมโยงสิ่งที่ไม่น่าจะเกี่ยวกันได้
การเชื่อมโยงสิ่งที่ไม่น่าเกี่ยวกัน
ใช่ค่ะ แล้วพอเราเจอสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย หรือต้องทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย มันเหมือนเป็นการบังคับให้เราต้องคิดนอกกรอบไปโดยปริยายเลยนะ
อืม จริงด้วยครับ
เราจะใช้วิธีแก้ปัญหาแบบเดิมๆ ที่เคยทำสำเร็จไม่ได้แล้ว สมองก็ต้องทำงานหนักขึ้น ต้องหาทางออกใหม่ๆ อันนี้เป็นการฝึกทักษะการแก้ปัญหาอย่างยืดหยุ่น หรือ flexible problem solving ที่ดีมากๆเลยค่ะ
ฝึกไปในตัวเลย
ใช่ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ คือมันช่วยลดภาวะสมองล้า mental fatigue ได้ด้วย
ลดสมองล้า ทั้งๆที่มันต้องคิดเยอะขึ้นเหรอครับ
คืออย่างนี้ค่ะ การทำอะไรซ้ำๆเดิมๆทุกวันเนี่ยถึงแม้เราจะถนัดนะ แต่มันก็ทำให้สมองส่วนที่ใช้ประจำมันเหนื่อยล้าได้เหมือนกัน พอเราลองเปลี่ยนไปทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่แตกต่างออกไปบ้าง มันเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้สมองส่วนอื่นๆ ได้ทำงาน ได้ active ขึ้นมา ก็เหมือนเป็นการพักผ่อนสมองส่วนที่ใช้ประจำไปในตัวนะคะ ช่วยลดความรู้สึกเบื่อหน่ายทางความคิดได้ดีเลย
อ๋อ เหมือนสลับให้ส่วนอื่นทำงานบ้าง สมองส่วนเดิมจะได้พัก
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย คือพลังขับเคลื่อนทางอารมณ์ค่ะ
พลังทางอารมณ์
แล้วเราทำมันได้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามนะ สมองเราจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาคือโดปามีน
อ่า โดปามีน สารแห่งความสุข
ใช่ค่ะ เป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวกับความสุข ความพึงพอใจ แล้วก็แรงจูงใจ มันทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากๆ รู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ทำได้นี่นา ความรู้สึกนี้แหละค่ะที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ที่ทำให้เราอยากจะลองทำอะไรใหม่ ๆ ต่อไปอีก แล้วมันยังค่อยๆ สร้างความมั่นใจแล้วความกล้าให้เรามากขึ้นด้วยนะคะ การที่เราก้าวข้ามความกลัวเล็กๆ น้อยๆ หรือความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจตอนเริ่มต้นได้เนี่ย มันสร้างความภาคภูมิใจเล็ก ๆ ให้ตัวเองทำให้เราเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองมากขึ้น แล้วก็พร้อมจะเผชิญกับความท้าทายอื่น ๆ ในชีวิตต่อไปค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้ว การลองทำสิ่งใหม่นี่ มันเหมือนเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก ๆ เลยนะครับเนี่ย ได้ทั้งอัปเกรดสมอง ขยายมุมมอง ฝึกแก้ปัญหา แถมยังได้ความรู้สึกดีๆ กับแรงจูงใจกลับมาอีก
ใช่เลยค่ะ ครบเครื่องเลย
ทีนี้พอเราเข้าใจถึงทำไมแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะเริ่มยังไงล่ะ ในทางปฏิบัติจริง ๆสำหรับวันที่ สิบห้า เนี่ยเขามีแนวทางแนะนำไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในแหล่งข้อมูลเขาก็แนะนำไว้ง่าย ๆ เลยนะคะ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ขั้นแรกเลยคือ เลือกสิ่งใหม่ที่เราจะลองทำกันก่อน
เลือกก่อนเลย
ใช่ค่ะ โดยเขาเน้นว่าไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตเปลี่ยนชีวิตอะไรขนาดนั้นนะคะ ขอแค่เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราจริง ๆ แล้วก็แตกต่างจากกิจวัตรประจำวันของเรา แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
ไม่ต้องยิ่งใหญ่แค่ใหม่กับต่าง
ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างที่เขายกมาก็มีหลายระดับเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันเลย
ครับ
การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อาจจะลองเปลี่ยนเส้นทางไปทำงานหรือกลับบ้านดูสักวันก็ได้ค่ะ หรือเข้าร้านกาแฟร้านเดิม แต่ลองสั่งเมนูที่ไม่เคยกินดู หรือเปิดวิทยุ เปิดแอปฟังเพลง ลองเลือกฟังแนวเพลงที่ไม่คุ้นหูเลย หรืออย่างที่เราคุยกันตะกี้ ลองเปลี่ยนมือแปรงฟัน หรือลองใช้มือข้างที่ไม่ถนัดเขียนชื่อตัวเองเล่นๆดูก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่แล้ว
แค่นี้ก็ได้แล้วเหรอครับ
ได้เลยค่ะ หรือถ้ามีเวลามากขึ้นมาหน่อย อาจจะเป็นกิจกรรมใหม่ไปเลย เช่น ลองหยิบกระดาษปากกามาวาดรูปเล่นๆดู ถึงจะคิดว่าตัวเองไม่มีหัวทางนี้เลยก็ตาม หรือลองเปิดแอปเรียนภาษา เรียนศัพท์ใหม่สักห้าคำ หรือหาคลิปสอนเล่นอูคูเลเล่ง่ายๆ แล้วลองดีดตามดู หาเมนูอาหารง่าย ๆ ที่ไม่เคยทำในเน็ต แล้วลงมือทำเลย หรือแค่ออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะที่ไม่เคยไป หรือแวะเข้าพิพิธภัณฑ์ใกล้บ้านที่ขับรถผ่านทุกวัน แต่ไม่เคยเข้าสักที อะไรแบบนี้ค่ะ
มีเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเป็นความคิดใหม่ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นการกระทำเสมอไป
ความคิดใหม่ยังไงครับ
เช่น ลองหาบทความหรือวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่เคยสนใจเลยค่ะ เช่น ประวัติศาสตร์ศิลปะ ยุคเรเนซองส์ หรือหลักการทำงานของควอนตัมฟิสิกส์แบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องลงลึกมาก หรือลองหยิบหนังสือแนวปรัชญามาอ่านสักบทดูก็ได้ค่ะ
อ๋อ แค่เปิดรับข้อมูลใหม่ๆ ที่ไม่คุ้นเคย
ใช่ค่ะ พอเราเลือกได้แล้วว่าจะลองทำอะไร ขั้นต่อมาคือทำอย่างมีสติค่ะ
ทำอย่างมีสติ
คือในขณะที่เรากำลังทำสิ่งใหม่นั้น ให้เราจดจ่ออยู่กับประสบการณ์ตรงหน้าจริง ๆ สังเกตว่าเรารู้สึกยังไง ได้ยินเสียงอะไร ได้กลิ่นอะไร สัมผัสมันเป็นยังไง แล้วที่สำคัญมากๆ คือ ให้เปิดใจยอมรับความรู้สึกอึดอัด ความประหม่า หรือแม้กระทั่งความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ให้มองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการเรียนรู้สิ่งใหม่ค่ะ ไม่ต้องไปตัดสินตัวเองว่าทำไมทำไม่ได้เรื่องเลยอะไรแบบนั้น
ยอมรับความรู้สึกไม่ตัดสิน
ใช่ค่ะ และสุดท้ายหลังจากทำเสร็จแล้วก็คือ บันทึกประสบการณ์ค่ะ
บันทึกด้วย
ค่ะ ลองใช้เวลาสักครู่เขียนบันทึกสั้นๆ ลงในสมุดหรือในแอป Notes ก็ได้ว่า วันนี้เราได้ลองทำอะไรไป ตอนทำรู้สึกยังไงบ้าง ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ จากประสบการณ์นี้ มีอะไรที่ทำให้เราประหลาดใจไหม การจดบันทึกแบบนี้จะช่วยให้เราได้ตกตะกอนความคิด แล้วก็อาจจะจุดประกายไอเดียได้ว่า เออ เราอยากจะลองทำอะไรใหม่ ๆ ต่อไปอีกในอนาคตค่ะ
ครบเลยนะครับ เลือกทำอย่างมีสติแล้วก็บันทึก
ค่ะ ง่ายๆ แค่นี้เลย
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ในแหล่งข้อมูลเขามีเรื่องเล่าประกอบที่น่าสนใจมากๆครับ ชื่อเรื่องพู่กันของป่าน
อืม เล่าเลยค่ะ อยากฟัง
เรื่องมีอยู่ว่าคุณป่านเนี่ยเป็นนักบัญชีครับ ชีวิตเธอก็วนเวียนอยู่กับตัวเลข ตารางงาน กฎระเบียบที่ต้องเป๊ะมากๆเลย ทุกวันก็ทำแต่งานเดิมๆ จนเธอรู้สึกว่าชีวิตมันราบเรียบ จืดชืดมากๆ ความคิดสร้างสรรค์ที่เคยมีตอนเด็กๆ มันเหมือนเหี่ยวหายไปหมดแล้ว
เข้าใจเลยค่ะ ชีวิตรูทีนมาก
ใช่ครับ ทั้งที่ลึกๆแล้วนะ เธอเคยฝันอยากวาดรูปมาตลอดเลย แต่ไม่เคยกล้าลอง เพราะมีเสียงในหัวคอยบอกตลอดว่า เธอไม่มีพรสวรรค์ทางนี้หรอก เลิกคิดไปได้เลย
ๆ เสียงในหัวตัวร้ายเลยนะคะเนี่ย
ครับผมพอถึงวันที่ สิบห้า ของโปรแกรมนี้ ป่านก็ตัดสินใจ เอาละลองดูสักตั้ง เธอเลือกที่จะลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำเลย คือวาดภาพสีน้ำครับ แม้จะรู้สึกประหม่ามากๆ กลัวว่าจะทำไม่ได้เรื่อง เธอก็รวบรวมความกล้า ไปร้านเครื่องเขียน ซื้อชุดสีน้ำราคาถูกๆ พู่กันกระดาษกลับมาบ้าน
กล้ามากๆเลยนะ
ครับ เธอก็หาที่นั่งเงียบๆ จัดของ ลองบีบสี ผสมน้ำอย่างเก้ๆกังๆ แล้วก็จุ่มพู่กันลงบนกระดาษเป็นครั้งแรก ผลลัพธ์ตอนแรกคือ เอ่อ เละครับ
อ้าว
สีมันเพี้ยน รูปทรงก็เบี้ยว มองไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย ความคิดเดิมๆมันแล่นเข้ามาในหัวทันทีเลยครับ เห็นไหม บอกแล้วว่าทำไม่ได้ เสียเวลาจริงๆ เกือบจะโยนทุกอย่างทิ้งแล้วครับตอนนั้น
จังหวะนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ป่านเกือบจะยอมแพ้กับความคิดลบเดิมๆของตัวเองแต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆในเรื่องนี้คือ
ครับ
เธอนึกถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้จากโปรแกรมนี้ได้ค่ะ เช่น การรู้ทันแล้วเปลี่ยนคำพูดด้านลบกับตัวเอง หรือมุมมองที่ว่าความผิดพลาดมันคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ การที่เธอสามารถหยุดความคิดลบนั้น แล้วเปลี่ยนมุมมอง หรือที่เราเรียกว่า reframing อะค่ะ
Reframing.
ใช่ค่ะ คือการเปลี่ยนเรื่องเล่าที่เธอบอกกับตัวเองจาก ฉันมันแย่ ฉันไม่มีพรสวรรค์ ไปเป็น ไม่เป็นไร นี่คือครั้งแรก นี่คือการฝึกฝน ฉันกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ การปรับเปลี่ยนมุมมองแค่นิดเดียวตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย มันทำให้เธอไม่ล้มเลิก แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ต่อ
สุดยอดเลยครับ พอเธอปรับความคิดได้ เธอก็สูดหายใจลึกๆ แล้วลองใหม่ คราวนี้เธอเปลี่ยนโฟกัสเลยครับ ไม่ได้สนใจแล้วว่าภาพจะออกมาสวยหรือไม่สวย แต่ไปจดจ่ออยู่กับความรู้สึกตอนที่พู่กันสัมผัสกระดาษ การไหลของสี การผสมกันของน้ำกับสี เธอปล่อยให้ตัวเองได้อยู่กับกระบวนการนั้นจริง ๆ เกือบชั่วโมงเลยนะครับ เธอรู้สึกถึงความสงบ แล้วก็ความรู้สึกปลดปล่อยบางอย่าง ที่มันแตกต่างจากการนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวันมาก
อืม ได้อยู่กับปัจจุบันขณะจริง
ๆ ครับผม พอวางพู่กันป่านมองภาพที่ ก็อาจจะยังดูไม่สมบูรณ์แบบในสายตาคนอื่นนะ แต่มันคือผลงานชิ้นแรกที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง เธอหยิบสมุดบันทึกมาเขียนประมาณว่า วันนี้ลองวาดสีน้ำครั้งแรก ตอนแรกประหม่ามาก แต่พอได้ลงมือทำจริง ๆ รู้สึกตื่นเต้นและมีชีวิตชีวาอย่างบอกไม่ถูก ได้เรียนรู้ว่าความไม่สมบูรณ์แบบก็สวยได้เหมือนกัน ไว้จะลองวาดอีก
น่ารักจังเลยค่ะ
ครับ
ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องของป่านกลับไปที่ภาพรวมที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าการตัดสินใจลองทำสิ่งใหม่เล็ก ๆ ในวันนั้นน่ะ มันส่งผลกระทบระยะยาวต่อชีวิตเธออย่างไม่น่าเชื่อเลย การวาดรูปกลายเป็นงานอดิเรกที่เธอรักไปเลย มันช่วยให้เธอรู้สึกเหมือนสมองได้ปลดล็อกจริงๆ
ปลดล็อกเลย
ใช่ค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ที่เคยรู้สึกว่ามันฝืดเคือง มันเหี่ยวแห้งไปแล้วเนี่ย มันเริ่มไหลลื่นกลับมา แล้วก็ส่งผลไปถึงการทำงานประจำของเธอด้วยซ้ำทำให้เธอมองเห็นวิธีแก้ปัญหาทางบัญชีในมุมใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดได้มาก่อน
โอ้โห ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแต่ส่งผลถึงงานด้วย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเธอมีความกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ ๆ อื่น ๆ ในชีวิตมากขึ้น ไม่กลัวความผิดพลาดเหมือนเดิมแล้วทำให้ชีวิตเธอโดยรวมรู้สึกมีชีวิตชีวา แล้วก็เปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยค่ะ
เป็นเรื่องที่ให้แรงบันดาลใจมาก ๆ จริง ๆ ครับ สรุปแล้วความสำคัญของภารกิจในวันที่ สิบห้า นี้เนี่ย มันไม่ใช่การตั้งเป้าว่าเราจะต้องเก่งหรือเชี่ยวชาญในสิ่งใหม่ที่ลองทำได้ทันทีเลยนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่หัวใจหลักๆ ของมันคือการ หนึ่ง คือปลุกสมองให้ตื่นตัวครับ ด้วยการทลายกำแพงกิจวัตรเดิมๆ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการสร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆ สอง คือเปิดโลกทัศน์และมุมมองของเราให้กว้างขึ้น เป็นการเพิ่มวัตถุดิบชั้นดีให้กับความคิดของเรา
อืม
สาม คือสร้างความยืดหยุ่นทางความคิดทำให้เราปรับตัวเก่งขึ้น แก้ปัญหาได้หลากหลายขึ้น และ สี่ คือเสริมสร้างความกล้าและความมั่นใจ ให้เราทีละเล็กทีละน้อย จากการที่เรากล้าก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย หรือ comfort zone ของตัวเองนั่นเองครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อาจจะเรียกได้ว่าความแปลกใหม่หรือ novelty เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นเหมือนตัวจุดชนวนสำคัญเลย การทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำถึงแม้ว่ามันจะดูเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามนะคะ มันมีศักยภาพที่จะปลดล็อกกลไกต่างๆ ในสมองที่เราคุยกันมาทั้งหมดได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายมากๆ แต่ก็ทรงพลังมากสำหรับการเดินทางสู่การเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรสำหรับพวกเราที่กำลังฟังอยู่ล่ะครับ ก็น่าจะหมายถึง การที่เราตระหนักถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่มันซ่อนอยู่ในการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ การก้าวออกจากความคุ้นเคยเพียงนิดเดียวในแต่ละวันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรอให้มีเวลาว่างเยอะๆ หรือต้องลงทุนลงแรงอะไรมากมายเสมอไปเลย
ใช่เลยค่ะ มันเริ่มต้นได้ง่าย ๆ จริง ๆ เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ ไม่ได้เป็นการบอกให้ทำนะ แต่เป็นการชวนให้ลองสำรวจตัวเองดูค่ะ ว่ามีสิ่งใหม่เล็ก ๆ อะไรบ้างที่อาจจะกำลังรอให้เราลองทำอยู่ และมันอาจจะช่วยจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ หรือเปิดมุมมองที่แตกต่างให้กับเราได้ในวันนี้ หรือในสัปดาห์นี้
อืม คำถามน่าคิดครับ
ค่ะ อาจจะเป็นแค่การลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านจริง ๆ สักวัน ลองฟังเพลงแนวที่ไม่คุ้นเคยดูสักสิบนาที ลองชิมอาหารที่ไม่เคยกิน หรือแม้แต่ลองอ่านบทความเกี่ยวกับหัวข้อที่เราไม่เคยสนใจเลยก็ได้ค่ะ ใครจะไปรู้นะคะ การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆเหล่านี้ อาจจะนำไปสู่การค้นพบ หรือไอเดียที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดคิดไว้ก็ได้นะคะ
จริงครับ เป็นไปได้เสมอ ขอบคุณมากครับสำหรับการร่วมสำรวจเนื้อหาที่น่าสนใจมาก ๆ ในวันนี้ เตรียมพร้อมสำหรับวันต่อไปนะครับ ที่เราจะมาฝึกสมองในมุมที่ต่างออกไปกับการฝึกให้คิดนอกกรอบกันต่อครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ